ฮัลโหลครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เรามา ผมผมเจอเว็บเว็บหนึ่งครับผม ซึ่ง เป็นเว็บก็ ไม่เคยเห็นซะด้วยเป็นเว็บใหม่ นะครับ ก็ มาซื้อผมเลยไปซื้อเว็บซื้อโคเอ้ยซื้อไอดี จากเว็บนี้ครับผมซื้อดอกทองไป ผมซื้อหนึ่งดอกทองไปนะครับ ก็ตัวเนี้ย นี่ครับผมเห็นไหมครับ ขายเป็นแล้วนะครับผม น้องผมก็บอกว่า ถ้าผมซื้อจริงมันก็จะบอกขายไปแล้วผมก็ลองกดนี้นะครับ ไอสัตว์นี้นะ ขายไปแล้ว โอเค นะครับ ก็เป็นแบบไม่เกรียนของจริงครับ ผมซื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาก ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัดนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการสั่งซื้อนะครับผม ตอนแรกผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่รู้เรื่องเลยอะไร ผมลองทำด้วยตัวเองครับผม ก็ ยศหนึ่งดอกมีบาเลตผมกดสั่งซื้อฟึบ มันก็จะมีหน้าต่างสั่งซื้อแล้วก็วิดีโอตรงนี้ให้ดูเราให้เราดูตัว สักครู่นะ นี่นะครับผม เนี่ย อ่าสมมติคุณจะเอาตัวนี้ไหมคุณก็ดูวิดีโอแล้วแต่คุณนะ ผมก็ดูไปเรื่อยๆ กดอ่าดูนะดูจะมีบาเลตทุกตัวเลยนะครับ นี่ <coughs> อาวุธหลักนะครับ ทั้งหมดก็ได้ บาเลตจะมีนะนี่ นี่คิสโอเค คิส อัพ พีเก้าสิบ แอล หนึ่ง ดูบาเลตนะครับผมอ่ะ เมื่อเราเห็นบาเลตกันเรียบร้อยเราก็ สมมตินะครับผมอ่ะกูจะเอาตัวเนี้ยสมมติคุณบอกเออกูเอาตัวนี้ดีกว่า คุณก็กรอกอีเมลที่ใช้ ที่เอาไว้เวลาคุณจะรับ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เช่นผมกรอก เอาของจริงนะครับผม อ่าแล้วก็ ยืนยันอีเมลอีกครั้งคุณก๊อปเลยครับการผิดพลาด ก๊อปเลยดีกว่าครับถ้าผิดพลาดมาคุณจะซวยเอา วางปุ๊บอันนี้ก็บัตรเงินสดทูมันนี่ครับผม กดสั่งซื้อนะครับ ท่านแน่ใจหรือไม่ที่จะชำระให้แอดมิน แล้วก็ยืนยันรายการไปแล้ว ตรวจสอบก่อน ตรวจสอบว่าบัตรถูกไหม อะไรถูกไหม ก็กดสั่งซื้อแล้วกดยืนยันรายการ แต่ที่นี้ผมกรอกบัตรมั่วครับผม มัน <coughs> ไม่มีทางที่ถูกแน่นอน นะครับ รายการรหัสผ่านรหัสผ่านรหัสบัตรเงินสดผิดพลาด อ่า นะครับ ก็ มาตรวจสอบดีการสั่งซื้อนะครับ อืม นี่ อันนี้เขาบอก <coughs> ไปดูหน้าซื้อโค้ดกันบ้างครับ
ที่ฉันและเธอต้องร้างไกล เพราะ
หน้าซื้อโค้ดก็ปกติครับผม สมมติผมจะเอา ดี เอส อาร์ หนึ่ง ผมก็สั่งซื้อ อะไรวะ ไอ ดี อาร์ เออ ดี เฮ้ย ผมไม่เอา ดี อาร์ ดีกว่า ผมเอา คิดก็ได้ เออผมเอาคิดดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย มึงผมลองเลย เอ้า ผมลองหลายๆอย่างเลยว่ะ สินค้าหมดชั่วคราว บี เอส เค ก็ได้ สินค้าหมดนะครับผม แสดงว่าสินค้าหมด ผมเอาคิดสมมตินะ สมมติว่าคิดนะครับผม ก็ ก็ เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิม คัดลอกนะครับ แล้วกดวาง อันนี้ก็ ทัวร์ที่ท่านไปซื้อมาจากเซเว่นหรือที่ไหนสักแห่งนี่แหละ กดสั่งซื้อปุ๊บ กดยืนยันรายการก็ปกตินะครับผม แล้วก็ของจะมาส่งที่ในของจะมาส่งใน Gmail นะครับ ก็ขอบคุณครับผม ปิดไปก่อน อันนี้ผมจำได้นะครับ ปกติเมื่ออาทิตย์เมื่อวานซื้อยังไม่หมดเลยครับผม สินค้าหมดชั่วคราว วันซื้อผมยังกดสั่งซื้อเด้งหน้าปั๊บปั๊บแบบนี้อยู่เลยครับ อืม นะครับ ก็ช่างมันครับ ก็ฝากเว็บนี้ไว้ด้วยนะครับผม เว็บนี้ไม่เกรียนของแท้ครับ เพราะว่าเว็บนี้ผมเป็นลองลองกับตัวเองครับ ผมเลยยังมาแนะนำ ถ้าเว็บเกรียนเนี่ยผม
แต่ชั่วโมงความเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน
ผมไม่มาแนะนำหรอกครับ ถ้าเว็บเกรียนเนี่ยผมจะไม่มามาแนะนำหรอกครับ เพราะว่า คน คนโดนโกงมันเยอะครับผม ก็เดี๋ยวจะบอกว่าเว็บไหนเกรียนนะ แล้วก็เว็บไหนโกง หรือเว็บไหนก็ เว็บไหนไม่เกรียนเนี่ยจะทิ้งไว้ใต้ล่างครับผม ใต้ description นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ แบบนี้ไม่โกงนะครับผม ท่านอาจจะ
ให้เธอคิดตรงกัน
หากใครใจดีก็บอกให้เพื่อนมาซื้อได้ครับผม เพราะว่า ทางเว็บเขา เพิ่งเปิดนะฮะ อ่า ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ